Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้อนรับปีม้าด้วยการทำพวงกุญแจรูปม้าจากการปัก Punch Needle กันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ต้าจะใช้เป็นผ้าดิบ ไหมพรม เข็มปัก Punch Needle สะดึง แผ่นใยสังเคราะห์ ยางยืดกลม อะไหล่พวงกุญแจ ดินสอเขียนผ้า กรรไกร แล้วก็ปืนกาวและแท่งกาวค่ะ ส่วนแพทเทิร์นต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นออกมาค่ะ ในส่วนของพวงกุญแจรูปม้าจะอยู่ที่ขนาด 10x9 เซนค่ะ ให้เพื่อนๆปริ้นออกมาแบบนี้ แล้วก็นำมาลอกลายลงที่ผ้านะคะ ส่วนสีสันของไหมเพื่อนๆสามารถดีไซน์ได้เองเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีที่ต้าเลือกเอาไว้นะคะ พอทำการลอกลายเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งสะดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากสีแรกก็คือสีพื้นบริเวณตัวม้าก่อนค่ะ เราก็จะเริ่มทำการสนไหมกันเลยค่ะ จะใช้ลวดช่วยสนไหมสำหรับเข็มปักผ้านะคะ พอตัวช่วยสนไหมเสร็จยื่นออกมาจากด้านล่างนะคะ เราก็จะทำการร้อยไหมเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ดึงออกมาให้ชายพ้นออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการรูดขึ้นมาเลยค่ะ พอไหมขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสนไหมไปที่ด้านหลังนะคะ จะมีตรงเข็มจะมีรูอีกจุดหนึ่งค่ะ แล้วก็ย้อนมาที่ด้านหลังเข็มแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการร้อยไหมได้เลย แล้วก็ดึง แบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็พร้อมสำหรับการนำไปปักแล้วค่ะ เราก็จะดึงให้ตัวไหมนะคะ ออกมาจาก ม้วนของไหมให้มากที่สุดเลยค่ะ จะได้ปักง่ายๆนะคะ ชิ้นงานจะได้ไม่สะดุดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปักกันเลยนะคะ เทคนิคที่ต้าแนะนำต้าจะทำการปักรอบๆขอบชิ้นงานเพื่อกำหนดขอบเขตก่อนค่ะ เราก็เริ่มปักลงไปได้เลยค่ะ พอเดินเส้นไหมเป็นขอบรอบชิ้นงานแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการถมด้านในให้เต็มด้วยการ ปักลงไปตามแนวเดิมที่เราได้ทำการเดินไหมเอาไว้ได้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ จนด้านในชิ้นงาน ถูกปักให้เต็มเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอปักส่วนของตัวและหัวเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะต้าจะเว้นส่วนของรูปตากับช่องที่เป็นหูเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลให้เหมือนกับขนด้านหลังกับหางนะคะ พอเราปักออกมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดแต่งส่วนด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เราจะตัดให้ไหมนะคะ แตกออกจากกัน แล้วก็ทำให้ส่วนของขอบด้านข้างนะคะ เป็นรูปทรงด้วยค่ะ ข้อดีของการทำแบบนี้นะคะ ในการทำสีต่อไปนะคะ เราจะทำงานง่ายมากขึ้นในการตัดแต่งครั้งต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไหมกันค่ะ ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ไหมก็จะแตกออกจากกัน แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นขอบโค้งสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำส่วนของสีน้ำตาลก็จะได้แก่ส่วนช่วงตานะคะ หูแล้วก็ขนด้านหลังแล้วก็หางค่ะ เราจะเริ่มส่วนตาก่อนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของขนด้านหลังแล้วก็หางค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นส่วนของหางนะคะ สำหรับสีน้ำตาลค่ะ พอปักส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เป็นการตัดแต่งไหมที่เราปักเสร็จแล้วนะคะ ที่เป็นสีส่วนของสีน้ำตาลค่ะ ก็จะค่อยๆ ตัด แล้วก็ค่อยๆเก็บไหมที่เข้ามาในเส้นของรูปภาพนะคะ เราก็จะเกลี่ยออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็พยายามปรับให้เป็นวงกลมให้เหมือนรูปตาจริงๆนะคะ ส่วนของหูก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นต้าก็จะตัดในส่วนของด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของหางค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ส่วนของสีน้ำตาลนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาปักในส่วนของอาน แล้วก็ส่วนของบริเวณคอนะคะ ให้เป็นสีแดงกับสีเขียวที่เตรียมเอาไว้แบบนี้ค่ะ เราจะปักสลับกันนะคะ เพื่อนๆสามารถดีไซน์ได้ตามต้องการเลยค่ะ ต้าจะเริ่มจากสีเขียวก่อนนะคะ ต้าจะปักในส่วนของบริเวณรอบๆคอขอนก่อนค่ะ เดี๋ยวต้าจะปักแบบนี้นะคะ ไปจนครบทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปักทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการตัดด้ายที่ปล่อยชายไว้แบบนี้ให้สั้นที่สุดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อทำการตัดแต่งในช่วงที่เรา ทำการปักไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ตัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวตกแต่งในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากที่ปักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการตกแต่งไหมเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ต้าจะทำการใช้กรรไกรนะคะ ตัดไปรอบๆขอบชิ้นงานค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้ปลายกรรไกร ค่อยๆตัดตรงๆลงไปแบบนี้ค่ะ เว้นให้ห่างสักประมาณ1เซนนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้กาวร้อนนะคะ ค่อยๆ หยดลงไปบริเวณขอบรอบๆชิ้นงานค่ะ แล้วก็ให้ใช้ดินสอหรือใช้อะไรก็ได้นะคะ ในการดันขอบผ้าให้โดนกาวแบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เป็นการพับขอบผ้านะคะ จนรอบชิ้นงานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พับขอบผ้าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้ยางยืดกลมนะคะ มัดให้เป็นห่วงแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้เป็นห่วงสำหรับคล้องตัวอะไหล่พวงกุญแจนะคะ จากนั้นเราจะติดตัวห่วงอันนี้นะคะ ไปไว้ตรงกลางชิ้นงานแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้กาวร้อนนะคะ ในการบีบลงไปค่ะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้เป็นแผ่นใยสังเคราะห์หรือผ้าสักหลาดก็ได้นะคะ ตัดให้เป็นรูปเดียวกันกับชิ้นงานนะคะ แล้วก็ใช้กาวร้อนแปะลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอติดแผ่นใยสังเคราะห์หรือว่าผ้าสักหลาดที่ด้านหลังของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของห่วงด้านบนนะคะ เราก็จะติดตั้งตัว อะไหล่พวงกุญแจจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ต้าเลือกเป็นแบบไข่ปลาแบบนี้ค่ะ เราก็จะติดตัวตะขอพวงกุญแจนะคะ ไปไว้ในห่วงที่เราเว้นเอาไว้ค่ะ ติดตั้งพวงกุญแจเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้แล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พวงกุญแจรูปม้าต้อนรับปีม้าน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ